ตุรกี EP 2 หลังจากที่เราเริ่มเที่ยวจากนอกเมืองอย่าง izmir และ Cappadocia แล้วนะคะ คลิปนี้ได้เวลาเข้าสู่เมืองอิสตันบูลที่เฟรมขอปักหมุดไว้ให้กับทุกคน 12 จุดด้วยกัน ทั้งโบสถ์ ตลาด และร้านอาหารวิวดี ถ้าพร้อมแล้ว let's go ที่แรกเมื่อถึงเพื่อปูพื้นความเข้าใจของเมืองนี้นะคะ เราก็เลยต้องมาล่องเรือผ่านช่องแคบบอสฟอรัสเพื่อดูภูมิศาสตร์กันก่อนเลย
ได้เวลาไปล่องเรือ
อารมณ์คล้ายๆ นะครับลองมองไปทางด้านนี้นะครับฝั่งยุโรปเมืองเก่านะครับ
ตอนนี้เราถึงที่อิสตันบูลแล้วนะคะหลังจากที่ลงเครื่องแล้วก็นั่งรถบัสมาประมาณ
แหลมตรงนี้
1 ชั่วโมงนะ
นะฮะ
แล้วก็มาขึ้นเรือเลยทันทีเพราะว่าเราจองเรือไว้จะมาล่องเรือที่บริเวณช่องแคบบอสฟอรัสซึ่งเป็นสถานที่ที่มีทั้งทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปเอเชียแล้วจุดที่แคบที่สุดเนี่ยประมาณ
ตรงนี้ จุดที่สำคัญที่สุดแล้วของอยู่สามัญยูเสียนะครับ อันนั้นคือ ฮาเยียโซเฟีย สุด แห่งสถาปัตยกรรมของไบเซนไทน์ นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันในรายละเอียดนะครับวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
500 เมตรมั้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันจะมีอะไร
นะครับ
ที่น่าสนใจบ้าง
มาแล้ว
ทุกคนคะเวลาที่เราล่องเรือเราควรมัดผมค่ะ
แต่ที่นี้เนี่ยในมุมของความเป็นตะวันตกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ
โอ้โหมันดูเป็นแบบ
แต่กรีกอาจจะไม่ได้ยุโรปประมาณ
เหมือนมีคนถ่ายแต่ไม่มี
ปลายสุดๆของรัชกาลที่ 5 ประมาณ 1900
กิจกรรมการล่องเรือชมช่องแคบบอสฟอรัสนะคะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศโดยรอบของอิสตันบูลได้ดีทีเดียว เป็นจุดบรรจบของสองทวีป ทั้งเอเชียและยุโรป ซึ่งการล่องเรือนี้นะคะ จะทำให้เราได้เห็นจุดที่แคบที่สุดประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเอง
เรากำลังจะล่องผ่าน
เนี่ยบอกให้พระองค์ไปดู ดาวหางซึ่งมันเป็น bad omen มันเป็นสัญญาณความซวยความล่มสลายจะมาขึ้น
จุดที่แคบที่สุด สิ่งที่สังเกตง่ายที่สุดนะคะเวลาที่เราไปตามทะเลสาบตามคลองตามแม่น้ำอะไรก็แล้วแต่ส่วนที่เขาสร้างสะพานค่ะ
สุดท้ายสุลต่าน สั่งรื้อ อันนี้เป็นสุลต่าน ในช่วงที่ออตโตมันเริ่มไม่ค่อยดีละ
ตรงนั้น ถามว่าดูทำไมสะพานโอเค
ศตวรรษที่ 14 15 16 พอเริ่มเป็น
ดูไปมันคือสิ่งที่เขาให้ดูแล้วก็ดูค่ะ
17
นอกจากประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของพื้นที่ตรงนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้ทุกคนมาลองล่องเรือกันก็เพราะว่าวิวสองข้างทางเนี่ยสวยงามตระการตามากๆ ทั้งพระราชวังโดมาบาเช่ หอคอยกาลาตา ป้อมปราการ มอส หรือว่ามัสยิด และก็บ้านของมหาเศรษฐี ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกนี่สวยงามมากๆ
นี่คือพิซซ่าตุรกี ดู แผ่นเท่านั้นก็หอมมาก ข้าวไก่แล้วก็มีสลัดแล้วก็มีเห็ดอบชีส ของเครื่องเทศ
ไก่เขาย่างแห้งเลยไม่อร่อย ถ้าเนื้อน่าจะโอเค
หอมเตาอยู่นะ คือย่างไหม <laughs> หอมเตา อรุณสวัสดิ์เช้าวันแรกที่อิสตันบูลนะคะ เมื่อคืนเนี่ยเรามาถึงเราก็ไปล่องเรือแล้วก็เข้ามาที่โรงแรมเลยยังไม่ได้ทำ room tour ให้เลยเพราะว่ามันมาตอนมืดแล้วเราพักที่โรงแรม CVK Park Bosphorus Hotel นะคะ เป็นโรงแรม 5 ดาวอยู่ตรงนี้ เป็นโรงแรม 5 ดาวที่มองเห็นวิวช่องแคบบอสฟอรัสนะคะ แต่ยังไม่ได้ room tour ให้ดูไม่เป็นไรการตัดต่อช่วยได้ไป room tour ทุกคนตอนแรกเราคิดว่าเราน่าจะ room tour ตอนเช้าๆให้ดูใช่ปะแต่ไม่มีวันไหนเลยที่ได้กลับห้องเรียนเพราะฉะนั้นดูตอนกลางคืนเนี่ยแหละนะ ห้องที่เรานอนคือ 1648 อยู่ชั้น 6 นะคะ เข้ามาก็จะเจอกับ เตียง twin แบบนี้นะคะ มี 2 เตียง ห้องกว้างขวางพอสมควรเลย นี่ก็จะเป็นทีวี เป็นกระจกนะคะ แต่งหน้าตรงนี้ได้แล้วตรงนี้เนี่ยที่จริงแล้วอะนะคะ ก็จะเป็นวิวที่มองเห็นช่องแคบบอสฟอรัสแต่ว่าตอนนี้คือมันมืดตื้อๆแต่ว่าโรงแรมตุรกีที่เรานอนมา 2 ที่เนี่ย ไม่มีใครจัดน้องลีดิกให้เราเลยอ่ะเขาปล่อยให้น้องแบบนอนแหมะอยู่อย่างเงี้ย ตอนที่เราแบบไปสวิตอิตาลีอะเขาจัดให้น่ารักมากแถมยังมีของขวัญให้น้องด้วย กาแฟที่นี่เป็นกาแฟแบบไม่ใช่เครื่องชงด้วยอะไม่ใช่แคปซูลอะเป็นแบบ 3 in 1 อ่ะมีเตารีด มีตู้เซฟนะคะ มีอ่างอาบน้ำมี rain shower นะคะ มีจากุซี่ด้วยสามารถกดตรงนี้ได้ <laughs> มีที่ฉีดตูดของตุรกีนะคะ Turkish bath นะคะ จะเห็นตรงนู้นเห็นไหมตรงนั้นสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ฉีดน้ำออกมาที่รูตรงนี้ได้ โอเค คืนนี้นอนก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกที บ๊ายบาย พร้อมแล้วออกเดินทางได้ และข้างในพระราชวังนี้นะคะ เขาห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามถ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่เขาเขียนไว้ที่เฟรมอ่านเจอเนี่ยมันมีอะไรที่แบบมีความยิ่งใหญ่อลังการของบรรณาการจากประเทศอื่นๆเนี่ยส่งมาเยอะมาก อย่างเช่น เครื่องใช้โคมไฟ chandelier เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไง และที่นี่นะคะเขาห้ามใช้ไกด์ของเราเองด้วย ต้องใช้ไกด์ท้องถิ่นเท่านั้น แล้วก็เลยต้องฟังภาษาอังกฤษ อย่างที่นี่นะคะเขาสร้างในปี 1856 ใช้เวลาสร้าง 30 ปีด้วยหินอ่อนนะคะ สิ่งที่หลายคนบอกว่ามาแล้วต้องเห็นก็คือโคมไฟ chandelier ที่เป็น chandelier แก้วเจียระไนเนี่ยหนักกว่า 5,000 กิโลกรัม แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลก ไอ chandelier ที่เฟรมบอกเนี่ยหนัก 5,000 กิโลกรัมมีไฟทั้งหมด 750 ดวง มันต้องอลังการแน่ๆเลยอะแต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้ นี่คือทางเข้าพระราชวังที่เป็นทางบกนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วทางเข้าจริงๆเนี่ยจะอยู่ทางน้ำแล้วก็ดูอลังการกว่า หลายคนบอกว่ามาถึงมันดูไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมใช้เวลาสร้างแบบ 30 ปีอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วเขาเข้ากันทางน้ำค่ะ ที่เราเห็นเมื่อวานไปภาพ insert เมื่อวานนี้
A few moments later.
ออกมาจากพระราชวังแล้วนะคะ ในส่วนที่เป็นโถงกลางคืออลังการมาก แต่เขาห้ามถ่ายคือโคมไฟคือยิ่งใหญ่ พรมที่บอกว่าทอมือผืนใหญ่ที่สุดในโลก เราจะไปดูฝั่งที่เป็นฮาเร็มกันต่อนะคะ มันใหญ่มากแล้วมันก็สวยมากเลยนะคะ เพราะว่ามันหันหน้าเข้าไปที่บอสฟอรัส เมื่อกี้เราเข้าไปที่ส่วนของฮาเร็มมาแล้วนะคะ ก็คือพอเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีห้อง wife ที่1 wife ที่2 wife ที่3 wife ที่4 ก็คือภรรยาเยอะมาก แล้วก็จะแบ่งเป็นห้องต่างๆ มีห้องน้ำมีห้องนอน มีห้องจัดเลี้ยง ใช้ระยะเวลาในการเดิน 2 ตึกที่เฟรมเดินนี้นะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่ารายละเอียดอะมันค่อนข้างเยอะมากๆเลย จากพระราชวังเสร็จก็ไปกินข้าวกันต่อนะคะ เรากำลังจะไปร้านที่เป็น tourist spot มากๆ ชื่อว่า Eleven Hills เพราะว่าตรงนั้นนะคะ จะมีนกบินไปบินมาแล้วเราก็สามารถให้กากหมูเหมือนนกที่บางปูได้ มันก็จะบินมาโฉบเรา วิวที่เราเห็นก็คือ แต่อันนี้คือเรานั่งอยู่ที่ชั้น 5 มันจะมีดาดฟ้าที่เป็นชั้น 6 ก็คือชั้นบนอีก แต่ว่าแดดตอนนี้คือร้อนมาก
ต้องถ่ายวิดีโอไว้
เรากำลังจะเข้าไปที่ Blue Mosque นะคะ อันนี้เขามีข้อจำกัดนิดนึงตามกฎกติกามารยาทของเขาก็คือต้องพันผ้าแบบนี้เข้าไป เราพันมั่วมากอะเราไม่รู้ว่าเขาต้องพันยังไงอะแค่ให้มันคลุมๆไว้ก็ได้ใช่ไหมคะ
Blue Mosque หรือสุเหร่าสีฟ้าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองนครอิสตันบูล เป็นสุเหร่าที่สร้างขึ้นเพื่อต้องการเอาชนะ แล้วก็ต้องการให้มีขนาดที่ใหญ่กว่าวิหารเซนต์โซเฟียของศาสนาคริสต์ในสมัยนั้น
ผู้หญิงไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้ มีเฉพาะสุภาพบุรุษใช่แล้ว
ซึ่งที่นั่นน่ะเขาได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางด้วย แต่สำหรับที่ Blue Mosque นี้นะคะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ยังใช้ประกอบพิธีทางศาสนาตามปกติอยู่เลย
ฮาเยียโซเฟีย Blue Mosque คือ ตรงข้ามกันสุดๆเลย
สำหรับการออกเสียงนะคะ ภาษากรีกเนี่ยเรียกว่าฮาเกียโซเฟีย แต่ในภาษาตุรกีเรียกว่าอายาโซเฟีย ซึ่งในปัจจุบันที่นี่ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วค่ะ ประวัติศาสตร์ของที่นี่เนี่ยยาวนานและก็น่าสนใจมากๆ ในยุคหนึ่งที่นี่เคยเป็นวิหารของศาสนาคริสต์ที่อลังการแล้วก็ล้ำหน้าสุดๆ กับรูปทรงโดมขนาดใหญ่ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 31 เมตร และก็สูงถึง 55 เมตร โดยที่ไม่มีเสาค้ำตรงกลางได้ ในยุคนั้นเนี่ยถือว่ามหัศจรรย์มากๆ จนกระทั่งสุลต่านเมเมตที่ 2 แห่งอาณาจักรออตโตมันเขามาตีเมืองนี้ได้สำเร็จ ก็เลยทำให้จากโบสถ์คริสต์นะคะ กลายเป็นมัสยิดแทน
คือถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตรงที่เป็นรอยปูนแตกนั่นแหละ ข้างในเนี่ยยังเป็นศาสนาคริสต์อยู่ที่เขาโบกทับ แต่ว่าก็เพิ่งมาค้นพบไม่กี่ปีข้างหลังนี่เองนะคะ รู้ว่าเขาแค่โบกทับเข้าไป ถ้าปูนมันกร่อนออกมาอีกข้างในเนี่ยก็ยังจะเป็นศาสนาคริสต์อยู่
สำหรับใครที่ได้เข้าไปข้างในนะคะ ก็คงจะพยายามมองหาร่องรอยในอดีตแบบเฟรมแน่ๆ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยบริเวณชั้น 2 เขาไม่ให้ขึ้นไปแล้ว ส่วนที่เป็นร่องรอยของศาสนาคริสต์นะคะ ก็ยังพอให้มองเห็นอยู่นิดหน่อย แต่ว่าเขาก็พยายามเอาผ้ามาบังปิดไว้นี่แหละ เดินออกมาจากฮายาโซเฟียนิดเดียวนะคะ ก็จะเจอกับอ่างเก็บน้ำเยเรบาตันค่ะ ซึ่งเป็นอุโมงค์น้ำใต้ดินขนาดใหญ่ ถือว่าเป็นต้นแบบด้านวิศวกรรม และก็การชลประทานของยุคนี้เลยนะ
ที่ตรงที่คนมุงเยอะๆนะคะ ก็คือจะเป็นเสาแกะสลักเสาแรกที่เราเจอคือเป็นเทพที่มีน้ำตาหยด เขาก็ไปเอามาจากวิหารอื่นๆ ที่หมดความศรัทธาแล้วก็เอามา reuse มาทำเสาในนครน้ำบาดาล ส่วนอันที่คนดูเยอะๆนั่นก็คือเจ้าหัวเมดูซ่าแต่ว่าเขาเอามาตะแคงก็เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาก็ยังมีความเชื่อตามคำบอกเล่าว่าถ้ามองตาตรงๆเนี่ยก็ตัวจะกลายเป็นหินเขาก็เลยเอียงเจ้าหัวเมดูซ่าลงมา มันก็เลยกลายมาเป็นแบบตะแคงตะแคงก็จะได้เวลามองตาจะได้ไม่กลายเป็นหิน แต่เสาเนี่ยรูปร่างคือแบบไม่มีอันไหนเหมือนกันเลยอ่ะเพราะว่ามันคือการ reuse นำเสาของวิหารต่างๆ ที่หมดความศรัทธาไม่มีใครเคารพแล้ว แล้วก็เอามาทำเป็นเสาในนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เสาค้ำยันค่อนข้างเยอะ เพราะนี่คือชั้นใต้ดินค่ะ basement 1 โอเคไหม
อ่างเก็บน้ำนี้มีความยาวอยู่ที่ 140 เมตร กว้าง 70 เมตร เก็บน้ำเนี่ยได้ราวๆ 100,000 ตันเลยละค่ะ
ฉันชอบการเดินกลางเมืองแล้วมี tram หรือว่ารถไฟผ่านกลางเมืองแบบนี้ บ้านเราอะแต่ก่อนมันมีนะ แถวท่าพระอาทิตย์ แต่ว่าเขายกเลิกไปอะอีรถรางแบบเนี้ย ถ้ามันมีมันคงแบบยังคงเสน่ห์ไว้ได้น่ารักมากๆ
มันใส่ไอ้นี่นะคะ ช็อกโกแลต
นะอาชิมสิไหนลองดูสิ
ลองชิมไหม
<laughs> ดูแข็ง ดูแข็งค่ะทุกคน ยังไง
แข็งใช่
ความรู้สึกแรก reaction แรกก็คือ
แข็ง
ที่ Spice Market แห่งนี้นะคะ เป็นตลาดผังเนี่ยเป็นรูปตัว L มีขนาดไม่ได้ใหญ่มากสำหรับคนที่จะซื้อของฝากที่เป็นพวกของกินนะ เฟรมแนะนำว่าให้มาซื้อที่นี่ เพราะที่แกนบาซ่าเนี่ยจะเป็นของที่ระลึกแบบที่มันเป็นพวกของใช้ของกินต้องตลาดนี้เท่านั้นค่ะ
เนี่ยเราเพิ่งจะได้สัมผัสความอิสตันบูล
ใช่
ความตุรกี สวัสดีทุกคน วันนี้เราเริ่มต้นวัน late หน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฟังงานแถลงข่าวของทาง KTC เรื่องของเทคโนโลยีก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยก็จะมาทุกอย่างเนี่ยสำหรับนักเดินทางอย่างเราจะตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าความปลอดภัยกับบัตร KTC อันใหม่ และตอนนี้นะคะช่วงบ่ายเราก็จะมาเดินเล่นไปแถวหอคอยกาลาตาค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องมาถ่ายรูปเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้ชิลมากเลยอะเรียกว่าอะไรก่อน
ใช่
ไม่รู้
เป็นเหมือนแบบสถานสาธารณะ
ชิลมากนะ
หอคอยนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในปี 1891 เป็นรูปทรงกระบอกสูงประมาณ 67 เมตร มีทั้งหมด 9 ชั้น ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นหอสังเกตการณ์ป้องกันข้าศึกที่เข้ามารุกรานจากทางทะเล ปัจจุบันนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขึ้นไปชมวิวจากด้านบนได้ด้วยนะ
อากาศดีมากเลยวันนี้ไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปทำไมเรารู้สึกว่ามัน feel คริสต์มาส coming to town แล้วอะ อีกหนึ่ง stop ของเรานะคะ ที่พระราชวังท็อปคาปึ มาถึงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันคุ้นไปหมดเลย เพราะว่ามันอยู่ติดกันไปหมดเลย อันนี้คือมหาวิหารฮายาโซเฟียนะคะ แล้วฝั่งนู้นก็คือ Blue Mosque ทำไมไม่มาเมื่อวานทีเดียว เวลาไม่พอ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราสงสัยมาก มันมีสถานที่สำคัญ 3 สถานที่เรียงกัน และตรงนี้มันคืออะไรเขาบอกว่าปกติแล้วนะคะ ทางจักรวรรดิโรมันเนี่ยเขาชอบทำบุญทำทานก็เลยสร้างตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นโรงทานน้ำโรงประปาให้ทุกคนเนี่ยมาเอาน้ำจากตรงนี้ไปใช้ได้
จุดเด่นของที่นี่ไม่ใช่ความอลังการของสิ่งปลูกสร้าง แต่เป็น location ค่ะ เพราะเห็นวิวเมืองของอิสตันบูลได้ชัดแจ๋ว ทั้งอ่าวโกลเด้นฮอร์น ทะเลมามารา และก็ช่องแคบบอสฟอรัสด้วย
พระราชวังท็อปคาปึเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 โซนด้วยกัน โซนแรกเนี่ยเข้ามายังไม่ต้องเสียเงินนะคะ โซนที่ 2 โซนที่ 3 และโซนที่ 4 เขาบอกว่าโซนที่ 4 เนี่ยจะมีร้านคาเฟ่ที่อยู่ตรงปลายทางสุดเลยนะคะ ส่วนนี้ที่เราอยู่เนี่ยเป็นส่วนที่ 2 ใครที่บริหารบ้านเมืองตอนสถานการณ์ปกตินะคะ ก็จะทำงานอยู่ที่บริเวณนี้เลย ที่เราจะเดินเข้าไปใน courtyard ฝั่งที่ 3 นะคะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือประตูที่สำคัญมากๆ สุลต่านที่ปกครองเมืองเนี่ยจะปรากฏตัวตรงนี้ feel แบบท้องพระโรงที่ออกมาพบปะกับชาวบ้านพิธีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาปรากฏตัวตรงนี้ใครที่อยู่โซนที่3เนี่ยคือเฉพาะขันทีเท่านั้น มีคนที่ไม่ใช่ขันทีถ้ามันไปเกิดมีเรื่องชู้สาวอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่งามถูกปะเขาก็เลยให้แต่ขันทีเนี่ยอยู่ด้านในนะคะ โซนสีที่อยู่ฝ่ายในสุดเนี่ยมันดูสวยงามมากๆเลย ก็ดูแบบโล่งโปร่งสบายกว่าโซน3โซนข้างหน้าเยอะเลยอะ ในบางห้องที่เขายังมีการสวดหรือว่าการละหมาดอยู่นะคะ เขาก็จะมีการแจกผ้าแบบนี้ให้เราต้องสวมใส่ด้วย เพราะว่าเนี่ยเราเดินเข้ามาในห้องฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีบทละหมาดตลอดเวลา สำหรับพระราชวังท็อปคาปึที่นี่นะคะ ใช้เวลาตอนแรกอะเขาให้เวลา 2 ชั่วโมง 45 นาที คิดว่าโหให้เยอะจัง แต่มันกว้างมาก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 มีหลายโซนมาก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 แล้วก็มีของสวยงามเยอะมาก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 ที่สำคัญถ้ามีไกด์ท้องถิ่นแล้วอะก็คือจะดีมากๆเลยนะคะ เสร็จจากพระราชวังก็เดินมาตรงตลาดหลังพระราชวังนะคะ เพื่อที่เราจะไปกินอาหารเย็นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดดูเงียบๆนะ หรือว่ามันเย็นแล้วก็ไม่รู้ว่ามีขายของกินของฝากของที่ระลึก เป็นพรมเป็นสร้อยเป็นงาน handmade ของที่ตุรกี นี่น่าจะเป็น Blue Mosque นะคะ
ร้านอาหารนี้นะคะเป็นร้านที่หลบมุมอยู่ในตลาด ถัดมาจากท็อปคาปึแล้วก็ฮาเกียโซเฟียแค่นิดเดียวค่ะ ถ้าเลือกนั่งโต๊ะได้ดีแบบเฟรมนะคะ ก็จะได้เห็นวิว Blue Mosque ทางด้านหลังด้วย ถ่ายรูปสวยไปเลย ละแวกนี้เป็นย่านชุมชนเก่าแก่ของชาวยิว เพิ่งจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ไม่นานนี่เองค่ะ เพราะถ่ายรูปออกมาสวยงามมากๆ จากตึกแถวที่มีสีสันสดใส ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาสลับไปมา มีคาเฟ่ร้านค้าแล้วก็ของที่ระลึกน่ารักน่ารักเพียบเลย
ก็ชิลนะ ชอบตรงที่มันอากาศเย็นแต่ว่ามีแสงแดดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรเลยแหละ แอบชอบอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันถ่ายรูปแล้วก็คือปัง
ร้านอาหารมื้อสุดท้ายก่อนกลับเฟรมขอปักหมุดไว้ให้นะคะ เพราะว่าที่นี่วิวนอกหน้าต่างช่างดีงามจริงๆ 12 จุดที่เฟรมปักหมุดไว้ให้นี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มาเมืองนี้เป็นครั้งแรก แล้วอยากจะเก็บจุดสำคัญให้ครบ ซึ่งที่นี่เป็นเมืองที่มีครบทั้งประวัติศาสตร์ ความสวยงามของภูมิประเทศ และสายชิลก็มีโซนคาเฟ่ให้นั่งไม่ต่างจากยุโรปเลย อาจจะติดเรื่องของอาหารนิดหน่อยที่ออกไปในแนวเครื่องเทศ แต่ก็พอกินได้ไม่ยากค่ะ เอาจริงๆนะ เมืองนี้เที่ยวไม่ยาก เพราะสถานที่เที่ยวเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันหมด อีกนิดนึงที่อยากจะคอมเมนต์คือ เผื่อเวลารถติดไม่ต่างจากกรุงเทพเลยค่ะสำหรับอิสตันบูลนี้นะคะ เฟรมมองว่าเป็นเมืองที่สามารถกลับมาซ้ำเป็นครั้งที่ 2 ได้โดยไม่ลังเลเลย ถ้าดูคลิปนี้จนจบมีอะไรสงสัยนะคะ สอบถามเฟรมได้เลยนะ และที่สำคัญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้กับทุกคนดู ขอบคุณค่ะ